โผล่มาด้วย แล้วก็บางทีก็จะมีเสียงอิตาเลียนแลบออกมา ผมประทับใจมากเวลาเขาขานชื่อนักเตะนะครับ
อืม
Numero uno portiere
อ่า
ที่แปลว่าอะไรวะ
หมายเลขหนึ่งประตูอ่า
Portiere ผู้รักษาประตูคล้ายๆสเปนนะ portero
อ่า ใช่ ใช่ใช่ใช่คล้ายๆกัน
อันนั้น difensore centrale Franco Baresi
เออ
ก็
เขาขานหมดเลยนะเขาขานหมดเลยนะเออ
เซนเตอร์ฮาฟ คือแล้วผมว่าเท่ terzino sinistro Mauro Tassotti แบ็คขวา
เออ
Mauro Tassotti terzino sinistro แบ็คซ้าย Paolo Maldini อันนี้คือมิลาน
เออ
Difensore centrale คือเรารู้สึก วันหนึ่งกูจะพูดภาษานี้ให้ได้ แค่รู้สึกว่ามันเป็นความฝันว่าเราอยากเข้าไปอยู่ในนั้น
เออ
แค่นี้มันเป็นความฝันครับ แล้วก็จากความฝันที่ว่าเราชอบฟุตบอลกลายเป็นว่าเราอยากครั้งหลังอยากทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับประเทศนี้
อืม
เพราะรู้สึกมันมีเสน่ห์ผมเชื่อว่าคนแต่ละคนมี บางคนอาจจะชอบญี่ปุ่นนะบางคนชอบอังกฤษ
ใช่
บางคนชอบเยอรมัน แต่ผมเนี่ยผมรู้สึกว่า อยากไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคนพูดภาษาเนี้ย แล้ว